สบายดีจ้าป้าลุงบ่สู้ๆทุกคนเด้อจ้า
สบายดีจ้าบ่ลายตาเลยเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ
แม่หักบ่ชัดปานใดเด้อ
สบายดีเด้ อ
ฮะ
บ่ชัดปานใด
คือเว่าแนวนั้นบัดนี้คือซื้อตั้ง 11 ล้าน
เอ้ามันบ่ได้ชัดปานใดได้แหม
<laughs> สิตำบักหุ่งสู่หมู่กินพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วก็สีทอดกบ ผัดเผ็ดบ่ผัดกะเพราบ่กินแนวไรเฮ้ย
ทอดกบ
โอ้ย
จะแกงเห็ดอีกเพราะว่าอีกแกงหน่อไม้อีก
กบ
กบ
มีแต่ผัดเผ็ดนั่นแหละ
ผัดกะเพราเอาเนาะ
เกิบเฮานุ่มจนเฮาไปบ่เป็น
ไปกะเพรา โอน
เป็นเช้า
มางามสลาดบานนี้กัน เดือนนี้เพิ่นบ่ได้เงินเดือน เพิ่นซื้อโทรศัพท์เด้ซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นเด้ฮัดเดือนนี้ ได้ ให้เล็กๆน้อยๆกำลังใจเขา
เออ
พอเขาจะซื้อของสำอาง
แล้วก็แต่งนำอีแม่หั้นแหละ
ไปคนอื่นเขาก็เบา จบเนี่ยจบม.3บ่เขาอะ
เออ
เด็กเสเด็กหยังในสวรรค์
ขายก็สอบให้รับเลย ขายเสื้อผ้าอันตรายเลย
โอ้ชื่อหยกเนาะ
2 ล้าน
อืมก็เก็บก่อน
ปลอม
โอ้ เพิกใส่มันเห็ดอยู่เหนียวหายมันเอง
อืม4 โมงป่ายแล้ว
บริคมได้หมักอันนั้นนะหมักหุงหน่อย
อืมบ่คมเด้อบ่หง
มันตำแซ่บๆเลย ไปตำ ใส่กะปิกะปิ
นี่ บัดนี้ใส่กะปิจึงแซ่บๆบ่
ตำแซ่บนัว ครัวนางอ้น แซ่บนัวครัวนางอ้น
แซ่บนัวแน่นอน
เป็นอะไรซัดแจ๋วอยู่บ่ลูก
ถ้าขมุมใกล้1คูณเนี่ย มันชัดแจ๋วแต่
ต้นด้วยสะ
0.5 เนี่ยมันออกมัวๆหน่อยจักหน่อย
แนวนั้นบ่ลูกเอาแล้วมันเป็นแนวใดบ่
สีมันบ่ชัดหั้นนะ
ยังบ่ซัดอีกอยู่
สีมันหั่น สีบ่ชัดปานใด
สุดเท่านี้แล้วก็เอาแพงที่สุดในห้างเลย
<laughs>
โอ้แจ้งครับผลิต
แจ้ง
แจ้งบ่
แจ้งครับ
เออ
เรื่องแจ้งนี่แจ้ง
เดี๋ยวจังสิซื้อให้เจ้าอีกหน่วยหนึ่ง
โอ้ย <laughs> ถามมันเพก่อนเถอะ
เพราะหน้าเราแพงใช้เครื่องนั่นเราจะใช้ใหม่ดอก
<laughs> บอก เราเพลงเอง
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆเลยเนาะ
เปรี้ยวเปรี้ยวประมาณนึงพอดี
ทางพวกก็พากันนั่งชมวิวอยู่ ทางอีแม็กก็สิมาตำส้มตำ
ตำ
ใส่หน่อไม้กินกับน้ำแบบ
เอา
ฮะ
กินได้ดิ
ต้มเอาตักหน่อไม้กินกับน้ำ
ใส่น้ำบ่
อืม
โอ้แซ่บนัวแซ่บนัว
ไม่ยุบ
ปลาแดกฟ้าแดง ตัวกินอยู่บ่ปลาแดก
บอยสื่อประแดกตาตา
แดก
ประแดกแบบ แซ่บเลยนะ
ซื้ออยู่ใส่ปลาแดกแซ่บนะบอกกันสิ
สวรรค์
เจ้าได้ปะ
ในตลาดเจ้า บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย
ตำบักหุ่งนี่แซ่บขนาดมันบอก
เออมันมีปลาแดกแกงกับปลาแดกอันนั้นเองหมักไปซื้อไปตลาดเองต้องไปซื้อแล้ว
ตุกเท่าไหรตุกสำนี้
บ่ได้ขายแหละแต่เขาขายเป็นขู่10,000 20,000ดักซื้อก็ซื้อ เอาดาวเด้น้องดาวไทยเนี่ยก็ยังไปถ่าย
แม่นบอก
เด้อในตลาดนะ
เอาเลย
ปลาแดกแซ่บนะ
เออดูเขาได้กับลูก
อืม
คือจางวะ
จางบ่แม่
เพิ่มประเดะอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มันคือจางๆเลย
เอ๊ะเปิดแฟลชบ่ได้ติ เปิดแฟลชได้แล้ว
ใช้ระบวงค่ะ
ถาบ่วงก่อนบ่จึงตำหยอก อ่ะ
เดี๋ยวลายเนาะ
ตำ เป็นตาแซ่บแท้
กินไหมบอก
ถ้ามันบ่เผ็ดนะ
บ่บ่เลยเผ็ด
เอาสิลองชิมเบิ่ง โอ้สีเข้มแท้เนาะ
ไปยุบเฮาไปโอเค
นี่แล้วแล้ว
เฮ้ยหิวข้าวมาแต่ไส
มาพี่น้องมาสบายดีเด้อพี่น้อง
ขอออกเบิ่งเด้
เพื่อนเนาะ มาไหม
กินกินกิน
หากินเลยกำลัง
มาไม่เคย
กินก่อนเฮ้ยที่ใส่ขี้ค่ะ
ตัวละเห็ดคือบ่มีอันคันชามนี่เนาะ
อะไรมี เด็กกระซ้างมาใส่ตัวนี้
โอ้ยเขาหาอยู่ดินเนาะ
เออมันจะเป็นอย่าง ตัวล่างผู้สำคัญ
โอ้ยยัด FC แล้วว่าหายเทลงพื้นโลด
เออลงพื้นแม่น
ยังสีล่างอยู่ เป็นอย่างดอกนี่
เขาบ่แม่นแขกเด้อพี่น้องเด้อ
สำบายดีสำบายดี
เนี่ยบ่แม่นแขกเด้อ
ได้ไหมเด้อกล้องนะ
ดีใจด้วยนะคะจะทำหายอีกนะ
บ่ทำแล้ว มาระมัดระวังที่สุด
ระมัดระวังเลยมีเชื่อมแล้วเนาะ
80,000
บ่มีก็จะบอก
เทิงมือขึ้นไป
เห็นดูเห็นอยู่เขาก็หลังจุดพี่มด เขาเราไปดูลุ่มเนาะ
เอาไว้ยังญาติกันหยุบๆอยู่เนาะ
มันอยากเข่าเลย
จะล่าง
<laughs>
จงคน
จะจอกเจ้าเคยตัวนี้บ่
บ่นะกินคนนี้
บ่อยากนะ อยากกินเลย เนาะ กินผมตำก็จะบอกมือเหรอแซ่บเลย
ใช่บ่
แซ่บแฮง
เอากิน
มาไหม
มาเด้อขอเสียวเด้อ
กินส้มตำน้องกัน เพื่อนขอยก็เห็ดนี่กิน จักหน่อไม้
กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยเราไปกินให้มันยังหยุ่งยาก อิ่มแล้วก็พอ
นางมิ้นนี่ก็ อันนั้นบ่เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวนอกบ่นั่นก็
เออเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวน้องได้
บ่แม่น มันเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวนอกมันสองมันบ่
สอง เฮียนำกันเนาะ
พร้อมกันเนาะเป็นเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวนอกสิเป็นหยังไรเรียกกัน ลูกก็
แซ่บ
เฮาจำ
ตำบักหุ่ง
จำของเส้นก็ มา
เอาอันนั้นไม่
มันเห็นส้มตำแต่มันหมักกินได้
บอกกินทำไมต้มฮะ
นอนมันหู
มาแล้วแม่ตะมนมาสอนกันนี่
เข้าเลยบ่ปะ
โอหาวนะ โอหาวอยากแกล้งนะแม่ไหม
เออ บ่ได้ก็บ่สมมันนะ
มันอยากแกงมันอยากขี้ค้าน เดี๋ยวเอง
บ่มีบ่เฮ็ดมื้อเช้านี่
ถ่ายนี่แล้วก่อนมันจะไปเห็ดซอยดอก
บ่อ้น
กินโลด
ปักติ้วมีบ่
เฮ็ดมื้อเช้าน่ะบ่มีเลยบ่เอาเข้าป่าหาเมื่อละละ
คนหาหกคนผม
เมื่อละล้านบ่
ขอไปจอบเบิ่งช่วงเขาปกไว้
หมดแล้ว
มันก็ทำโบกมือ
อืม
เอาไว้ต่อซะไว้คนอื่นเอาซะ
อืม
หาหกดอก มันน้อยเอามากับมันถิ่มเถอะ
อืม
ไม่มีหมู
โอ้บอนมันละปีหน้าจะไปเอาเด้ออยู่มัน
หมูลายบอลอยู่หมองมัน
มันออกเร็ว
นางจอกได้เฮ็ดกับบ่จ้านางจอก
หาคนหาจะล้นป่าเนาะ
คนเที่ยวเขาเที่ยวออกเที่ยวเขาเที่ยวออก
คนจะล้นป่า
ป่านี่เห็นไหม
แซ่บผักไปคนเฮ็ดนี่นะ มาหุงมาเฮือนจอยเนี่ยวะ
อืม
แซ่บดำหุงเนาะ
ยังอยู่หมาหนึ่ง
มืดแล้วค่อยฮะ สามหมาก
เอาสามหมาขอเอามายังหมาหนึ่งเพราะว่ามันหุงข่อยมันเหลืออยู่สองหมาในตู้เด้
ข้างหน้ากับหิวเข่า
หิวน่ะ
เดี๋ยวหัวใจใหม่ละ
อะไรคะกินข้าวค่ะกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนแล้วกิน ว่าอย่างก่อน
บุกจับคือกัน ต้องฟังดี
ต้องปิดประตูเหรอเอา บ่ได้เรากิน ทำบ่ได้เนาะ ไปดึงแม่ไปดึงแม่ไปดึงแม่ ให้ไปปิดประตูให้ไปว่า
บ่ปิดบ่ปิดบ่เล่น
อยากเล่นมันจะหนีบมือ
หมักเล่นน้อยนะขาย 15,000ถุงหนึ่ง
เห็นบ่ หลายบ่
ตายนะมันเต็มพงแดงอ่ะ
พอซื้ออยู่สนุก ซื้อมาแล้ว
ถือว่าใส่ส้มตำ
ระวังเด้อลงโต๊ะอีกเด้อ
กินตำหูนะ
ลูกมึงกินเพชรได้เลยอ้น
แค่ปาก
ลูกมึงกินเพชรได้เลย
กินแกงทำไม
เออมันยิบกิน
ไม่ใหญ่มนไม่ใหญ่มนมาเจ้
เย็นแล้วนะ คอยกินตามขอบคุณแล้วก็ขออยากตำ
บอก ป้าก็อยากกินสมแห้งๆมานี่ มันกี่มาบ่เนาะ ขับข้ามันยุบได้เนาะ
โอ้
เป็นแม่นาไปทาง โลหนึ่ง เอาหนังออกแล้วทอดให้แน่เนาะ ตกเด้อตกเด้อ เอาหนังออกเลย ทอดมาแซ่บได้อ้นเลยม้วนเอาหนังออกแล้วทอดแซ่บอบโลกหนังก่อนเลยซับเป็นชิ้นเป็นชิ้น
แล้ว
เออ มันก็ยันมันคาวไปว่า นั่น เพื่อนมันอันนั้นเลี้ยงกบคือกันบ่ล่ะ
เนี่ยมีคนอยากซื้ออยู่บ่ไม่น้อย
หลายบ่คุณโตกะ ฮะ
มีคนอยากซื้ออยู่บ่
มันบ่ข้าวได้กบ
ฮะ
มีคนอยากซื้ออยู่บ่
มีดอก
หาคนอยากซื้อใช่คนอยากขายโพสต์ลงเพจเลยมีคนซื้อ
เนาะ
โพสต์อยู่ เขาบ่ยังบ่เห็นไฟทักไปดอกแค่มีเราบอกเขาไปซื้อเลย
โอ้ยอยู่บักอยู่สวรรค์เขตเนาะ
ตลาดขาย
เราซื้ออยู่เชโน่มาเนี่ย
70เจ้าขาย65 60เบิดละคนซื้อ
ยังไง
เอาลดราคาซะเนาะ
ฮะ
เออขาย65อยากเอาอะไร
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
โลหนึ่งมีจักโลเหรอ
เอาไปกินของข่อย
ไปกินของเจ้าก็ได้ได้ก็กินของก่อน มันตรงนี้ยกเรียกว่า เจ้ายกแล้วจังไปโอ้ย
ยังขอพันกิน
เจ้ายกแล้วเจ้าจังไปบ่มีดอก นั่งนำกันอยู่ในนี่เนาะ
ไปกินมาจากเจ้าจะได้เบิ่ง เอามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคลิปนี้กำลาพาจากไปเลยเด้อขอบมกขอบใจเขามาหลับชม
เอาเลย
ช่องอ้นใหญ่จ้าบ๊าย
มันยุ่งเลยนี่
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
บาย เดี๋ยว
ลงมากินยำแดดๆนี่
โต
สบายดีพี่น้องกำลังสอมตีนเฮ็ดละโงกอยู่เด้อมามามาหักสิแล้วเลยดอก
สิแกงเห็ดละโงกเด้อ
สิแล้วแล้ว
เบิ่งในผลเทอยู่หลุมเลย ยัง ช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โดยขอบใจเด้อฝากไปติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
นัดยังไง
จื้อในก็เจ้า
โอเคเด้อคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า
จื้อบ่
กูตั้งต้มจือบ่